สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับ วันนี้ข่าวสารเด็ดๆเยอะเลย แต่ว่าคงจะเริ่มต้นที่เรื่องของทีมชาติไทยกันก่อนครับ ชุดใหญ่เองเนี่ยก็ลงสนามชนะอินเดียไปก่อนหน้านี้ สองศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่อง เมื่อวานก็ฟื้นฟูร่างกายนะครับ หลังจากที่แข่งเสร็จก็จะเป็นกระบวนการแบบนี้อยู่แล้ว และเพื่อความต่อเนื่องในเกมต่อไปที่เราต้องบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานเนี่ยแข่งที่หญ้าเทียมนะครับสนามอัสคาบัตทางอิชิและก็สมาคมเนี่ยเตรียมแผนแล้วครับเลยไปซ้อมกันที่ศูนย์ฝึกกรมพลศึกษาหรือว่าสนามเฉลิมพระเกียรติคลองหกภายในมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีก็เดินทางไปฝึกซ้อมไม่ยากนะครับเพราะว่าพักกันอยู่ที่โรงแรมโนโวเทลแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตคือถ้าเกิดเทียบกับครั้งก่อนที่ไปเยือนฟิลิปปินส์ในอาเซียนคัพแล้วต้องไปซ้อมที่สนามมกรุงเทพธนบุรีเนี่ยมันก็ห่างกันคนละโยชน์เลยเอาเป็นว่าจะมีการซ้อมแบบนี้สองครั้งก่อนเดินทางไปเติร์กเมนิสถานนะครับสิ่งสำคัญก็คือการปรับสภาพความคุ้นชินในเรื่องของน้ำหนักในการรับบอลและก็ส่งบอลแน่นอนซ้อมมากเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่านักกีฬาเนี่ยก็จะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บซึ่งจะว่าไปช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับจำไว้เลยว่าเดือนมิถุนายนสำหรับฟุตบอลทีมชาติเนี่ยร่างกายของนักกีฬาจะอ่อนล้าสุดๆสำหรับคนที่ผ่านเกมหนักมาทั้งฤดูกาลหรือบางคนที่ปิดลีกไปเร็วแล้วไม่ได้รู้ตัวก่อนว่าต้องมาเล่นทีมชาติก็อาจจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวได้ดังนั้นสภาพความฟิตมันก็จะไม่เท่ากันเมื่อความฟิตไม่เท่ากันมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีเพราะมันเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บอยู่แล้วแต่เท่าที่เห็นเนี่ยผมว่าจังหวะในการรับส่งบอลเนี่ยมีการพูดคุยกันด้วยนะครับว่าถ้าเกิดบอลมันกระเด้งคือจับบอลแรกแล้วมันไม่ดีเนี่ยต้องพยายามมีปฏิกิริยาหรือว่า reaction กับการเล่นต่อในจังหวะสองทันทีดังนั้นโค้ชมาสะเองก็อยากให้นักกีฬาทุกคนเนี่ยคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าฟุตบอลที่เพื่อนส่งมาบางทีมันแรงเกินไปจับไม่อยู่เนี่ยจะไปเล่นต่อยังไงหรือแม้แต่บอลมาเบาเกินไปคุณจะคาดเดาจังหวะของการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ยังไงก็เป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็พยายามทำเต็มที่ไม่รู้ว่าหน้างานสนามเนี่ยมันจะแย่กว่าที่เราซ้อมหรือว่าอาจจะดีกว่าแต่ที่แน่ก็คือสิ่งที่โค้ชพยายามจะให้วิธีคิดนักบอลไปให้มากที่สุดรวมถึงการยืนตำแหน่งด้วยนะครับว่าถ้าเกิดคนแรกจับบอลแล้วมันหลุดเนี่ยใครบ้างที่ต้องเข้าไปสอดซ้อนในการตัดบอลคืนหรือว่าอาจจะไปช่วยเก็บตกในกรณีที่คู่ต่อสู้ไม่ได้ไปตรงนั้นเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณนี้ก่อนสถานการณ์ของเกมผมว่าอีชีก็เข้าใจนะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้เดินทางไปก่อนแต่พอบินตรงไปเนี่ยทุกอย่างมันก็ช่วยได้เยอะซึ่งการเดินทางจากไทยไปเติร์กเมนิสถานเนี่ยถ้าจะบินตรงสัปดาห์หนึ่งนะครับจะมีเพียงแค่สองไฟล์เท่านั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมขาไปเราบินตรงได้แต่ว่าขากลับเนี่ยเราอาจต้องใช้เวลาในการเดินทางเยอะหน่อยเพราะว่าเที่ยวบินตรงขากลับมาไทยเนี่ยมันก็มีเพียงแค่สองไฟล์ต่อสัปดาห์เหมือนกันก็คือบินไปแล้วก็คือบินกลับฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันของเรามันแข่งเสร็จแล้วมันลงล็อกพอดีเนี่ยมันก็ดีไปแต่พอมันไม่ลงล็อกก็ต้องยอมที่จะเดินทางแบบต่อเครื่องเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรอที่เติร์กเกือบ สามสี่ วันเพื่อรอไฟล์บินตรงซึ่งในแง่ของค่าใช้จ่ายผมว่ามันก็ไม่สมเหตุสมผลแล้วก็เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่านักกีฬาหลายคนเนี่ยเดี๋ยวกลับมาพักอีกไม่กี่วันบางทีมก็เข้าสู่ช่วง pre-season ในการเตรียมเปิดฤดูกาลใหม่กันแล้วขณะที่สภาพอากาศนะครับที่เติร์กจะแตกต่างกับไทยเล็กน้อยได้ข่าวว่าเย็นกว่านะครับแต่ว่าความแห้งของอากาศเนี่ยค่อนข้างเยอะก็ต้องปรับร่างกายให้ได้เรื่องของอาหารการกินก็เหมือนว่าทางทีมงานเนี่ยก็มีการบ้านไปแล้วนะครับจะทำยังไงให้นักกีฬา สามารถทานอาหารได้ง่ายคือเราเองต้องเรียนรู้ด้วยนะครับว่าในบางครั้งอาจจะมีสถานทูตมาช่วยดูแลแต่ทุกๆครั้งเนี่ยโภชนาการเมนูต่างๆมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับความเป็นนักกีฬาคือในวัยเด็กกินอิ่มนอนหลับเนี่ยอาจจะใช่แต่พอเป็นฟุตบอลที่มันโตแล้วเนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างหนักแล้วก็การซ่อมแซมฟื้นฟูกล้ามเนื้อมันก็ไม่ดีเหมือนเด็กฉะนั้นอาหารการกินก็เป็นส่วนสำคัญนอกเหนือจากการพักผ่อนส่วนเรื่องดีที่ผ่านจากเกมอินเดียก็คือไม่มีนักเตะคนไหนได้รับบาดเจ็บเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เปลี่ยนออกไม่ว่าจะเป็นชานนท์ธรรมาหรือแม้แต่มาโคบาเลนี่เนี่ยก็มีอาการเพียงแค่ตะคริวซึ่งอาจจะเกิดจากเรื่องความตื่นเต้นแล้วก็ไม่เคยเจอ speed เกมที่เร็วขนาดนี้ในระดับทีมชาติซึ่งอาจจะเกิดความกดดันได้แต่โดยรวมทุกคนพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมกับเติร์กเมนิสถานแน่นอนก็มีเวลาอีกห้าวันนะครับก่อนจะลงเล่นในเกมสำคัญรวมเดินทางส่วนวิธีการเล่นจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยววันต่อไปผมจะมาเล่าให้ฟังก็ย้ำนะครับว่าเราจะเจอกับเติร์กเมนิสถานสิบมิถุนายนสี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport และก็ True Vision Now จากนั้นครับมาตามกันต่อ ยู ยี่สิบสาม นะครับก็มีให้แก้มืออีกหนึ่งเกมหลังจากที่เราพลาดท่าให้กับฮ่องกงไปแต่ว่านัดหน้าเนี่ยเจอกับ ยู เอ อี วันที่สิบมิถุนายนทีมงานเองเร่งฟื้นฟูร่างกายนะครับเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยเราก็เร่งไปเยอะในการได้สองประตูคืนมาจากฮ่องกงแต่มันไม่พอสุดท้ายจบด้วยการแพ้เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีแน่นอนกับบรรยากาศของทีมและเรื่องความเชื่อมั่นโดยเฉพาะตัวของโค้ชอย่างทาคาโยกินิชิกายะที่คาดหวังกับสองเกมในรอบนี้บ้างเพราะว่าสถานการณ์ของ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยได้เล่นในบ้านมีการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าแต่ดันมีข้อผิดพลาดง่ายๆที่ทำให้เสียประตูฉะนั้นสถานการณ์ของ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยถ้าเกิดมองในเรื่องของสไตล์การเล่นตอนนี้คอนเซปต์วิธีการมันชัดซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเราตามหาอะไรพวกนี้มานานมากกับการที่ทีมทีมหนึ่งจะมี character ว่าเฮ้ยเราเห็นจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราจะเล่นแบบนี้นะเกมรุกจะเป็นยังไงเกมรับจะเป็นยังไงแต่โจทย์ต่อไปพอเห็นภาพปุ๊บเนี่ยมันต้องมีผลการแข่งขันมาสลับแล้วนะครับโดยเฉพาะเกมที่เราคาดหวังว่าเราต้องทำได้ดีผลงานต้องจับต้องได้แต่ว่าตอนนี้มันแพ้รวดเลยสี่เกมสำหรับการมาของนิชิกายะแต่ถ้าเกิดดูอ่ะผมมองว่าเกมที่พลิกล็อกสำหรับผมเนี่ยมันก็คือเกมกับฮ่องกงนี่แหละครับส่วนสามเกมก่อนหน้านี้ในโดฮาคัพมันมีแต่กำไรเพราะเราเจอทีมที่ ranking ดูดีกว่าทั้งหมดอยู่แล้วเอาเป็นว่าเกม ยู เอ อี มันมีส่วนแน่นอนแหละครับคือโจทย์ที่นักกีฬาต้องก้าวข้ามไปให้ได้รวมถึงตัวของโค้ชด้วยผมเชื่อว่ามันมีคำถามทุกคนมุมโค้ชเองก็อาจจะคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเราเล่นแบบนี้มันใช่ไหมนักเตะไทยมันตอบโจทย์จริงหรือเปล่าหรือแม้แต่นักเตะไทยด้วยว่าสิ่งที่ทำมาแนวทางแบบนี้ที่โค้ชให้มาทุกคนพยายามทำตามแล้วแต่มันไม่ชนะมันเกิดอะไรขึ้นส่วนในมุมคนดูเนี่ยถ้าเกิดตัดเรื่องการเสียประตูง่ายๆไปผมยังคิดว่ามันสนุกอยู่นะครับกับการ pressing แดนบนกดดันเลยและทุกๆครั้งเนี่ยเด็กทุกคนก็วิ่งแบบดูมีจังหวะเพียงแค่ว่าเออบางช่วงบางตอนมันอาจจะไม่ได้พร้อมกันสักเท่าไหร่ซึ่งมันก็มีที่มาที่ไปนะครับว่าชุดนี้เนี่ยก็อาจจะรวมตัวกันในรอบนี้แต่ว่าด้วยคุณภาพที่ดีกว่าในชุดที่แล้วเนี่ยจากเกรดของผู้เล่นที่อยู่ในลีกที่สูงกว่าและผลงานเนี่ยดูจะสู้ครั้งที่แล้วไม่ได้ในเชิงของความดุดันทั้งที่ครั้งก่อนเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังเลยนะครับซ้อมก่อนจะบินไปที่กาตาร์เพียงแค่สองครั้งแต่เล่นสนุกเกินคาดฉะนั้นผมให้กำลังใจนะครับทีมชุดนี้ยังมองว่าตัวของนิชิกายะและก็นักเตะเองเนี่ยต้องผ่านเกมสำคัญกับ ยู เอ อี ไปให้ได้ มันไม่ใช่เพียงแค่เกมอุ่นเครื่องธรรมดาแล้วนะครับเพราะผลมันก็บีบบังคับเหมือนกันเนื่องจากว่าถ้าเกิดไม่ชนะอีกเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงความมั่นใจในเดือนหน้าที่จะไปในชิงแชมป์อาเซียนและชุดนั้นเนี่ยจะไม่ได้ตัวหลักเลยครับจะกลายเป็นว่านิชิกยะก็จะเรียกนักเตะพวกเกรด B เกรด C เอาไปผสมปนเปเพื่อเก็บไว้เป็นอะไหล่สำรองหรือสร้างขนาดทีมให้ใหญ่ขึ้นส่วนกันยายนเนี่ยจะกลับมาชุดเต็มแน่ในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกไอ้ตรงนั้นแหละครับก็จะคาดหวังคุณภาพที่ดีที่สุดก่อนจะส่งต่อความมั่นใจไปถึงเวทีสำคัญคือซีเกมในช่วงปลายปีดังนั้นไม่ว่าจะชนะมากชนะน้อยเนี่ยผมขอให้เอาชนะไว้ก่อนเพราะในงานทีมชาติเนี่ยมันก็จะต่างกับสโมสรสโมสรเนี่ยก็จะมีโอกาสปรับซ้อมแก้ไขทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคุณต้องแข่งขันเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันยาวๆแต่ว่าของทีมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในการไปดูฟอร์มเก็บข้อมูลนักเตะในลีกจากนั้นก็ประมวลว่าคนไหนเข้ากับระบบและแผนการแล้วก็ดึงเข้าไปซ้อมในทีมชาติซึ่งเวลามันก็ไม่เยอะแป๊บเดียวก็ต้องแข่งแล้วอยู่ในกรอบสามวันเจ็ดวันไม่เกินสิบวันจบปุ๊บก็กลับมารวมตัวกันอีกที สองถึงสาม เดือนถึงเป็นที่มาว่าวิธีการทำงานของโค้ชที่เป็นทีมชาติกับสโมสรเนี่ยแนวคิดก็จะต่างกันถ้าเกิดโค้ชของทีมชาติมีเวลาดูนักบอลคุณต้องดึงนักบอลที่มันเข้ากับระบบมาใช้งานแม้แต่ดาวรุ่งที่เอาขึ้นมาในเชิงของวิธีการก็ต้องเข้ากับระบบอยู่ดีเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เสียเวลาเปล่าเพราะเด็กที่เก่งเนี่ยจะขาดเพียงแค่ประสบการณ์ถ้าเขาผ่านได้สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นในลีกก็จะถูกโชว์ออกมาเวลาเล่นทีมชาติก็ย้ำอีกครั้งนะครับชุดนี้ยังควรจะต้องดูต่อในการเจอกับ ยู เอ อี เตะที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมสิบมิถุนายนในเวลาหกโมงเย็นก็คือเตะก่อนทีมชาติไทยชุดใหญ่เจอกับเติร์กเมนิสถานแล้วครับถ่ายทอดสดมี YouTube ของ บี จี Sport และก็ Tuition Now ส่วนบัตรใครจะไปดูที่สนามก็ซื้อได้นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์คราวนี้เรามาตามกันต่อนะครับก็สืบเนื่องจากประเด็นใหญ่แน่นอนกับการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ผู้ถือลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเจ้าใหม่แล้วครับแต่ก็เป็นเจ้าใหม่หน้าเดิมที่เคยถือลิขสิทธิ์มาก่อนหน้านี้นั่นคือ AIS นะครับซึ่งเงื่อนไขเนี่ยกลายเป็นว่าจบแบบ Happy Ending แล้วก็ไม่ได้ส่งสัญญาณกันมาก่อนเลยนะครับว่าจะปิดดีลได้แบบนี้เพราะว่าโจทย์สำคัญก่อนหน้านี้เนี่ยทุกๆฝ่ายติดเงื่อนไขคือเม็ดเงินในแต่ละปีที่ต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นตามตัวเลขที่สมาคมต้องการคือสี่ร้อยล้านขึ้นไปแล้วก็มีการต่อรองพูดคุยกันทางวาจาต่างๆเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยก็ตกเหลือมาสักประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทเอาจริงๆก็ทำท่าว่าจะไม่ได้จบง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าจากไทม์ไลน์ที่มันน่าสนใจก็คือว่าถ้าจะจบสวยเนี่ยมันต้องเซ็นสี่ปีตามโจทย์ที่สมาคมตั้งไว้ส่วนตัวเลขจะปีละเท่าไหร่เนี่ยผมมองว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ได้สำคัญนะครับถ้าได้เงินตามที่เรียกมันก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยความต่อเนื่องสี่ปีมันก็จะการันตีว่าทุกสโมสรจะสามารถทำธุรกิจในระยะยาวได้กับการไปขายสปอนเซอร์หรือว่าทำสิทธิประโยชน์กับทีมตัวเองคราวนี้ในการประชุมสภากรรมการ สิบโมงเช้าเนี่ยมันจะมีการประชุมกันอยู่แล้วนะครับในทุกสัปดาห์แรกของแต่ละเดือนเอาเป็นว่าอย่างสัปดาห์เดือนมิถุนายนเนี่ยคือยังไงคุณต้องประชุมวันศุกร์ก็คือวันนี้ที่ผมลงคลิปไปเพราะว่ามันก็จะมีวาระสำคัญมากมายที่ต้องพูดคุยกันแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการ ลงมติด้วยว่าสุดท้ายสมาคมจะเห็นชอบไหมกับการที่ สิบหก สโมสรมีการไปพูดคุยกันแล้วก็กลายเป็นว่าได้มติออกมา สิบ เสียงจาก สิบหก ทีมในไทยลีกว่าต้องการจะเปิดบริษัทไทยลีกใหม่เพื่อให้สโมสรเนี่ยมีอำนาจในการบริหารจัดการเองและก็ต้องการคำตอบภายใน สิบห้า มิถุนายนว่าสมาคมจะมีทางออกให้ยังไงสำหรับลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดที่ก่อนหน้านี้เงียบมาตลอดแม้ว่าจะมีข่าวสารให้คนทั่วไปได้ทราบแต่ในมุมของสโมสรเองเนี่ยเขาต้องการความชัดเจนมากกว่าข่าวที่จะบอกแค่ว่ามีใครประมูลบ้างสุดท้ายมาจบที่ AIS เนี่ยผมว่ามันเส้นยาแดงผ่าแปดมากๆนะครับเพราะว่าการประกาศลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดในการประชุมสภากรรมการมันก็จะสืบเนื่องไปถึงการลงมติว่าจะไม่เห็นชอบให้มีการเปิดบริษัทไทยลีกใหม่เพื่อให้ทีหนึ่งเนี่ยได้บริหารจัดการกันเองเอาเป็นว่าพอคุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมสามารถหาเงินมาได้ตามสัญญาโปรเจกต์หรือว่าโครงการนี้จาก สิบหก ทีมในไทยลีกโดยเฉพาะการขับเคลื่อนของทีมใหญ่ทั้ง บี จี ปทุมหรือแม้แต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็อาจจะต้องชะลอเรื่องนี้ไปแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราศึกษากันดีๆแล้วก็มองเกมให้ออกเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การออกไปบริหารจัดการเพื่อที่จะเก็บกินผลกำไรเพียงแค่ไทยลีกหนึ่งอย่างเดียวแล้วก็จะทิ้งไทยลีกสองไทยลีกสามเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในอนาคตการบริหารจัดการแบบนี้ในยุคเริ่มต้นเนี่ยหลายประเทศเขาก็ศึกษาแล้วก็เริ่มทำกันโอเคช่วงแรกอาจจะมีสโมสรเข้าไปบริหารจัดการเองก่อนโดยส่งตัวแทนเข้าไปแต่พอมันเริ่มนิ่งปั๊บมีเม็ดเงินที่จะขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้เนี่ยก็ต้องพยายามหาคนกลางที่จะเข้าไปช่วยพัฒนาให้ฟุตบอลเนี่ยมันไปเติบโตในทางธุรกิจไม่ใช่เพียงแค่มองในมิติของฟุตบอลอย่างเดียวแม้ว่าแน่นอนครับในมุมของผู้บริหารสโมสรฟุตบอลไทยจะมีทั้งอดีตนักการเมืองจะมีทั้งนักธุรกิจชื่อดังระดับประเทศแต่ในอนาคตเมื่อมีผลประโยชน์เข้ามามากขึ้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องหาคนกลางเข้ามาจัดการเพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งในเรื่องของประโยชน์ทับซ้อนฉะนั้นสิ่งพวกนี้ผมว่ามันศึกษาไปซึ่งกันและกันได้ผมไม่อยากให้ทิ้งแนวทางนะครับที่สโมสรจะออกมาจัดตั้งลีกเองและผมอยากให้เกิดทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามแต่ในมุมของสมาคมโอเคเมื่อหาคนถ่ายทอดลิขสิทธิ์มาได้มันก็จะการันตีเงินแล้วว่าทุกสโมสรจะได้งบในการสนับสนุนให้บรรดาทีมเล็กๆเนี่ยมันเดินต่อไปได้แต่สุดท้ายเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับถ้าเราเปิดใจพูดคุยกันแล้วก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดูกันต่อว่าพอไม้เด็ดเดียวของสมาคมออกมาเป็นที่เรียบร้อยคือได้คนซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดแล้วก็ถือว่าปิดจ็อบในการรักษาคำพูดสำเร็จและก็ต้องให้เครดิตกับสมาคมที่บริหารจัดการในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานและก็มีหนี้สินที่ต้องใช้จากข้อพิพาทที่สมาคมชุดก่อนทำไว้แต่เป็นว่าปมของปัญหามันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับและผมเชื่อว่ามันก็จะถูกขยายออกมาส่วนในมุมของสมาคมในการประชุมสภากรรมการก็คงจะได้ชี้แจงกับสื่อมวลชนถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้อย่างแน่นอนขยับมาดูตลาดซื้อขายกันหน่อยนะครับวันนี้เอามาฝากเรื่องของพลังการเพราะว่าเห็นหลายๆสื่อเนี่ยเขาก็ทยอยลงกันไปแล้วเหมือนกันเอาเป็นว่าพอเขาเปิดมาเป็นปื้นเนี่ยเราก็ต้องตามเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแถมให้นิดหน่อยเพราะว่ามันสืบเนื่องมาจากนายแพทย์ประวัติประธานสโมสรของพลังการเนี่ยเขาได้มีการโพสต์โซเชียลมีเดียนะครับช่วงนี้ก็เล่นกับสื่อค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกับแบไต๋มาแล้วว่าระบบการเล่นของทีมเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งมันก็คือแผน สี่ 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 สอง และก็ตามตำแหน่งเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้บอกชื่อแต่ก็ชัดเจนนะครับว่ากองหลังจะเป็นชาวอังกฤษแบ็คขวาเป็นสิงคโปร์กองกลางมีบราซิลสองคนมีกัวเตมาลามาเลเซียแล้วก็แดนหน้าเนี่ยก็เป็นคนไทยคู่กับบราซิลคือมันหลากหลายเชื้อชาติมากนะครับฝรั่งเศสก็มีออสเตรเลียก็มาฟิลิปปินส์สิงคโปร์ถือว่าน่าจับตาเลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นใครคราวนี้มันก็ไปเดากันนะครับในมุมของแฟนบอลและเราเองเป็นนักข่าวก็ต้องไปสืบสอบเหมือนกันอย่างตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยพลังการจะใช้โควต้าอาเซียนเกินสี่คนนะครับจากผังที่ออกมาแต่ที่น่าจับตามองคือแบ็คขวาเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่อาจจะเป็นไรฮานสจวตอดีตนักเตะของ บี จี ปทุมดีกรีทีมชาติสิงคโปร์เพราะว่า เอฟ เค ริไอริไอทีมในลีกลิทัวเนียที่เขาไปค้าแข้งเนี่ยดันมีข่าวประสบปัญหาทางการเงินจนต้องค้างค่าเหนื่อยนักเตะเอาเป็นว่าโจทย์พวกนี้ก็อาจจะเป็นแรงดึงดูดสำคัญที่ทำให้ไรฮานตัดสินใจกลับมาค้าแข้งในไทยอีกครั้งแต่นี้ก็ย้ำนะครับว่าเป็นการคาดเดาซึ่งผมว่าถ้าเกิดจะเสริมเกรดสิงคโปร์มันก็ต้องเป็นนักเตะประมาณนี้เพราะว่าไรฮานเนี่ยประโยชน์ก็เยอะเล่นแบ็กซ้ายก็ได้ด้วยขณะที่กองกลางนะครับมีการขึ้นว่าเป็นทีมชาติมาเลเซียซึ่งข่าวที่มาเลมันมีพอดีครับเนื่องจากว่าสจวตวิลกินกองกลางลูกครึ่งอังกฤษกำลังจะย้ายจากซาบามาอยู่กับพลังการซึ่งดีกรีมิดฟิลด์รายนี้น่าสนใจนะครับเคยเป็นเยาวชนของเซาท์แฮมป์ตันก่อนจะย้ายไป เอ็ม โอ State Brad แล้วก็โดนยะโฮเนี่ยดูดไปร่วมทีมแต่แจ้งเกิดไม่ได้โดนปล่อยให้ซาบายืมตัวใช้งานไหนจะก่อนหน้านี้ถ้าเป็นผู้เล่นไทยนะครับเอาอย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือกเนี่ยน่าจะรู้ข่าวกันไปแล้วก็มาเฝ้าเสาร่วมงานกับโค้ชโอ่งอีกครั้งหนึ่งหลังหมดสัญญากับ บี จี ปทุมแล้วก็เมืองทองที่ยืมตัวเขาไปใช้งานพร้อมๆกันไหนจะมีฉัตรมงคลทองคีรีด้วยนะครับที่อาจจะย้ายจาก บี จี ก็มาอยู่กับโค้ชโอ่งเหมือนกันด้วยสัญญายืมตัวอ่ะอย่างแบ็กซ้ายตอนนี้ได้มาแน่ๆแล้วเนี่ยคือพีรพัฒน์โนชยาก็คงจะเป็นข่าวกันไปแล้วด้วยนะครับหลังจากเพิ่งหมดสัญญากับทางแบงคอกไปเอาเป็นว่าในวัย สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยถ้าเกิดบาสเองยังรักษามาตรฐานได้ในแง่ของการเสริมทัพกับนักเตะในเกรดนี้ประสบการณ์ก็ช่วยได้อย่างแน่นอนเอาเป็นว่าการเสริมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวที่ออกไปเนี่ยหลังจากที่คว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหมดสัญญาก็สิบหกคนแล้วกลายเป็นว่าตัวที่มาแทนก็ถือว่าไม่น้อยหน้านะครับเกรดนี้เล่นในไทยลีกหนึ่งมาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิสมบัติโยธาหรือแม้แต่สรุตณศรีคือในมุมหนึ่งเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับถ้าบางสโมสรอาจจะบอกว่าอยากจะให้รางวัลนักเตะที่พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมามุมนั้นก็ไม่ผิดแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับทีมได้สุดท้ายความเสียหายมันเกิดขึ้นกับสโมสรถ้าเกิดคุยกันชัดเจนแล้วเนี่ยวิถีมืออาชีพครับจบงานก็แยกย้ายกันพอใจก็ใช้งานกันต่อขณะที่กองหน้าเนี่ยก็จะเป็นซามูเอลโรซานะครับถ้าเป็น choice บราซิลเนี่ยผมว่าคือตัวนี้แหละประสบการณ์ในไทยลีกก็มีนะครับทั้งกับบุรีรัมย์ทั้งกับประจวบรวมถึงสมุทรปราการก่อนจะย้ายไปอยู่ในฮ่องกงกับสโมสรลีมันในฤดูกาลก่อนค่าเหนื่อยถือว่า rate สูงนะครับถ้าเกิดว่าตามที่โรซาเรียกเนี่ยผมก็ว่าปริมปริม หกเจ็ด แสนเหมือนกันเพราะด้วยข้อเสนอจากหลายสโมสรเนี่ยก่อนหน้านี้โปรไฟล์ก็เคยถึงมือของชลบุรีแต่ว่าในงบประมาณของฉลามชลเนี่ยอาจจะจำกัดก็เลยตัดสินใจว่าขอวัดเลยกับโจนาธานโบลิงกิแต่การกลับมาของโรซ่าตรงนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับก็ยินดีต้อนรับการคืนสู่ไทยลีกอีกครั้งละกัน ปิดท้ายที่เจเรือแจวช่วยหาทีมนะครับเมื่อวานเบรกไปเพราะว่ามีทีมชาติเนื้อหามันก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามจะเอาทุกคนที่ยังไม่ได้พูดมาพูดถึงให้หมดเลยเริ่มที่คนแรกครับศิริศักดิ์ไฝดงนะครับก็เคยเล่นให้กับบุรีรัมย์พิจิตรสุรินทร์นครสวรรค์ปากน้ำโพแพร่อาร์มี่เชียงใหม่ยูไนเต็ดประจวบอุทัยธานีแล้วก็ล่าสุดกับนครศรียูไนเต็ดตอนนี้ก็หมดสัญญานะครับเป็นนักเตะมากประสบการณ์ใครสนใจก็ติดต่อกันได้คนต่อมาเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานั่นคือน้องขิงภากรบุญประเสริฐนะครับเคยทำงานกับอาริฟุตบอลตามด้วย เอส ที เค เมืองนนท์ชัยนาทแล้วก็คิดฉีในฮ่องกงด้วยกลับมาที่นักเตะกันต่อนะครับน้องมาร์ครุ่งศักดิ์คชรักษ์ก็เคยเล่นกับตราดราชนาวีอาร์มี่ยูไนเต็ดเกาะขวางนครศรีล่าสุดกับสมุทรสาครขยับไปดูประตูกันต่อนะครับน้องคิวอนุสิทธิ์เติมมีปัจจุบันอายุสามสิบปีนี่เป็นประตูดีกรีทีมชาตินะครับชุดเยาวชนผ่านประสบการณ์กับแบงคอกไทยฮอนด้าชัยนาทระยองสมุทรปราการเกษตรศาสตร์อยุธยาแล้วก็ล่าสุดกับสมุทรสาครเอาแถมประตูอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับก็คือพีระเดชบุญเย็นเคยเฝ้าเสาให้กับ บี จี ปลวกแดงสุราษฎร์นครศรี เอ็ม เอช นครศรีนครแม่สอดและก็ ดี พี กาญจนบุรีจันทบุรีพิษณุโลกและล่าสุดกับตราดวันนี้แถมให้ชุดใหญ่จัดเต็มนะครับนักเตะเยาวชนทีมชาติก็มีน้องฟอร์มหารินัทวีรกิจพานิชก็เคยเป็นเยาวชนของฉลามชลชลบุรีไปเล่นให้กับพานทองนครนายกสระแก้วกาญจนพัฒน์สายมิตรกบินพิษณุโลกกงไกรลาศแล้วก็ล่าสุดกับกำแพงเพชรคนต่อมาคือเข็มทิศเพชรรัตน์นะครับเป็นเยาวชนของเมืองทองไปเล่นกับอยุธยาอัสสัมชัญแล้วก็ต่อกับสมุทรสาครวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาไล่ลงให้ส่งมาได้เลยนะครับทุกๆวันในเม้นใต้โพสต์ที่ผมจะลงประกาศหาทีมให้ในทุกๆวันอยู่แล้วช่วงบ่ายๆพื้นที่นี้เปิดให้นักเตะทีมงานสตาฟโค้ชว่างงานทุกคนไม่ได้คิดเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับใครได้ทีมก็ดีใจด้วยทักทายมาบอกกันหน่อยก็ถือว่าผมเป็นช่องทางหนึ่งในการช่วยลงข่าวให้ละกันทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยในคลิปต่อไปกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube นะครับแล้วก็ Facebook ก็กด Follow ได้เลยรวมถึง TikTok ด้วยชื่อเดียวกันเจวรปัฐเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ